กันโอเคไหมครับนะฮะอ่า สุดท้ายจินตนาการเป้าหมายที่เราคาดหวังบ่อยๆเขาบอกว่าถ้าเราคิดถึงมันบ่อยๆมันก็จะทำให้เราคิดวิธีการบ่อยๆถ้าเราคิดถึงมันบ่อยๆก็จะทำให้เรารู้สึกดีกับมันบ่อยๆแค่แค่คิดถึงมันไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ของมันแต่ที่ผ่านมาเราพลาดตรงคิดถึงผลลัพธ์ของเป้าหมาย ผลลัพธ์อาจารย์ไม่ได้ไปคิดอาจารย์ให้คิดถึงเป้าหมาย อยากมีเงินยี่สิบล้าน อยากไหมอยากไหม อยากมีเงินยี่สิบล้านในห้าปีข้างหน้าใครอยากได้ครับ ขอให้ทุกคนสมหวังครับ ก็ไปคิดถึงเป้าหมายเรื่อยๆนะครับแล้วท่านก็จะชนะมันได้ครับมาทำกิจกรรมหน่อยนะครับเอาสองสไลด์หลุมพรางกับเทคนิคนะครับมาทำกิจกรรม ก่อนจะทำกิจกรรมอาจารย์จะบอกจุดประสงค์เพื่อให้พวกเราเข้าใจ สิ่งที่อาจารย์ต้องการให้พวกเรากลับไปเผชิญคือเราหลีกเลี่ยงหลุมพรางทางความคิดเชิงลบไม่ได้จริงไหมฮะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีกระบวนการแก้ไขมันอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ก็จะทำให้เราเผชิญกับมันด้วยความเต็มใจและรีบใช้วิธีการของเราออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกสร้างกระบวนการ อันดับแรกเลยคือ เลือกหลุมพรางที่เราคิดว่าเราติดอยู่ ถามว่าสาเหตุที่เราเกิดความรู้สึกนี้เพราะอะไร เลือกเทคนิคที่คิดว่าจะเอาชนะความคิดเชิงลบนี้ได้ จะทำอย่างไรต่อไป เพื่อให้เราเดินไปข้างหน้าต่อได้ไม่ติดที่หลุมพราง เมื่อไหร่เรามีกระบวนการนี้ทำกระบวนการนี้บ่อยๆก็จะกลายเป็น สิ่งที่เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับพอเข้าใจนะฮะเดี๋ยวทำกิจกรรมกลุ่มนะครับกลุ่มละสิบคนเดี๋ยวนะฮะอย่าเพิ่งลุกนะครับกลุ่มละสิบคนนะครับ ให้ในกลุ่มโหวตกันว่ากลุ่มเราจะเลือกหลุมพรางอะไร และก็วิเคราะห์ว่าส่วนใหญ่เราติดหลุมพรางอะไรกันนะสาเหตุเพราะอะไรและจะใช้เทคนิคอะไรโหวตกันครับเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวแทนกลุ่มตะโกนออกมานะครับแต่อาจารย์จะให้สัญญาณนะครับให้ไปคิดก่อนนะครับจับกลุ่มเลยครับกลุ่มละสิบหรือสิบสองแล้วแต่ตามสบายครับเชิญนะอ่า เกินก็ได้นะครับเกินก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะเกินหน่อยๆได้ฮะสิบ สิบสอง สิบสามไม่เป็นไรครับเอาที่สนุกกันฮะอ่า
สาเหตุที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบเนี้ยเพราะเราไปคิดถึงความเกิดไป ว่า เราต้องทำความเข้าใจ นะคะแล้วก็เทคนิคที่จะเอาชนะความคิดเชิงลบเนี้ยว่ามันเป็นยังไง เราก็จะ แต่ว่าเราก็ดูเขาว่าเขาเห็น ไป แล้วเรื่องใดที่เขา แล้วเราก็มาดูว่า การแก้ปัญหาได้ อะไรที่
ครับโอเค อ่าเดี๋ยวอาจารย์กำลังดูว่าจะให้พูดที่กลุ่มเลยหรือว่าจะให้ขึ้นมาพูดข้างบน ข้างบนดีกว่านะฮะ อ่านี่ตัวแทนกลุ่มนะครับส่งตัวแทนขึ้นมาข้างบนเลยนะครับสำหรับคนที่เสร็จแล้วตั้งที่เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรารอมาดูครับ โอ้โหน่าภูมิใจนะครับเรามีเทคนิคเอาชนะหลุมพรางกันเยอะเลยนะฮะอ่า เชิญครับจะมีใครขึ้นมาอีกไหมฮะอ่า อ่า
อ่าเชิญเลยค่ะขยับมาทางด้าน
เชิญเลยครับอ่า ชิดๆกันหน่อยนะครับเดี๋ยวอ่า
โอเค ด้านนี้เชิญค่ะ มีอีกไหมคะ อ่าโอเคค่ะ
อ่าโอเค ครับถ้างั้นเริ่มเลยครับอาจารย์สุทธิชาครับเริ่มด้าน
ค่ะ ท่านแรกนะคะมาหลังสุดจะให้พูดท่านแรกเลยนะคะพร้อมไหมคะพร้อมตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะคะกิจกรรมนี้ได้ระดมกันมาแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับนะคะคนที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนรับไปนะคะเป็นคำพูดดีๆนะคะอาจารย์ประกรณ์เลือกสรรมาเลยนะคะ
เช่นเช่น
เช่นไม่อดทนเป็นคนไม่ได้ โดนไหมคะ คำที่สองเขาบอกว่าอุปสรรคมีไว้ให้ข้าม
อ่า
โดนไหมคะ อุอ่านแล้วอีกเยอะเลยเดี๋ยวไปขอดูที่ตัวแทนแล้วกันนะคะ
อ่าเชิญครับ
ขออนุญาตท่านแรกนะคะแนะนำชื่อนะคะแล้วก็เล่าสิ่งที่ได้รวบรวมจากเพื่อนมาค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุดใจปานศรีคำนะคะ เรียกชื่อเล่นก็ชื่อแจงค่ะ จากทองผาภูมิค่ะ จากที่ปรึกษากันในวงกลุ่มตะกี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเครียดกังวลในเรื่องของที่จะเผชิญหน้าต่อปัญหากับลูกค้าที่เจอกันมาแต่ละเคสค่ะ